รีวิวฟู้ดคอร์ทอันใหม่ของเซ็นทรัลชิดลมชื่อว่า Lofty นะคะ แต่ว่าขอแอบรีราพาไปเที่ยว central embussy สักแป๊บนึง
ดูทางเดินที่เต็มไปด้วยความรักในเดือนธันวาคมของเรา โอ้โห อยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย ไหนมามิ
ไม่รู้อะจำไม่ได้
เซ็นทรัลชิดลมนะคะ ฮัลโหล สวยงามมาก เดี๋ยวถ่ายอีกฝั่งนึง สวยนะ มีความโรแมนติก
บรรยากาศข้างในเนี่ยก็คือใหม่แล้วก็ดูดีมีสไตล์มากนะคะ แล้วเขาก็จะเอาอาหารไทยที่เด็ดๆจากหลายๆร้านเนี่ยแบบเอามารวมขายที่นี่เนาะ แต่ราคาก็จะมีความเพิ่มเติมนะคะ จากสมมุติว่าร้านที่เปิดตอนแรกอย่างเงี้ย <laughs> ห้าสิบใช่ไหม อันนี้เขาก็อาจจะมีบวกเพิ่มค่าสถานที่เนาะ แต่ว่าได้กินได้กินแบบอาหารไทยที่แบบเด็ดๆนะคะ
นั่นแน
ในห้อ่งแอร์และก็อยู่สบายด้วย
นั่นแน่
แบบนี้เลยเอามารวมกันหลายๆที่เลย
ฮะ
ร้านแปะเตียงนะคะ ก็เป็นหนึ่งในนั้น แปะเตียงก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คุณพ่อเราเนี่ยชอบมากๆนะคะถ้าใครยังไม่รู้จักร้านแปะเตียงเนี่ยสามารถเข้าไปดูในอีกคลิปหนึ่งได้เลย
ป๊อปปี้ใจเหรอ ขอบคุณนะ
ก็จะเป็นคลิปนี้
เรามาชั้นอะไรนะ ชั้นอะไรนะ จำได้ไหม
ชั้นหกชั้นเจ็ดอะไรไม่รู้ชั้นอะไรไม่รู้
<laughs> ชั้นหกหรือชั้นเจ็ด เมื่อกี้เราไปร้านแปะเตียงกันมานะทุกคน เขามาเปิดสาขาใหม่ที่ Lofter อันนี้ อันเมื่อกี้ อันนี้ เปิดสาขาใหม่ที่เซ็นทรัลชิดลม แล้วก็พ่อเราดีใจมากเลยที่เขามาเปิดตรงนี้ เพราะจะได้ไม่ต้องขับรถไปกินที่ตรงข้างสะพานตรงนั้นนะ <laughs> ตอนนี้พ่อก็แฮปปี้มากคือ คือได้แบบมีที่กินแปะเตียงอีกที่หนึ่ง เป็นไงรีวิวร้านแปะเตียงหน่อยค่ะ
อร่อยสุดยอดครับ
เส้นเป็นไงเหนียวนุ่มเหมือนเดิมเลยไหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนที่ original เลยนะทุกคน โอเค
ใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ Channel Araya Psk ใน YouTube อันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะคะ ติ๊งติ๊ง